โอเค มาแล้วนะครับผมกับเซิร์ฟดูไบนะครับ เมื่อกี้กดผิดนะครับ ไปกดเอ่ออัดไอหยุดอัดคลิปเฉยเลยนะครับผมก็คือ ต้องมาอัดใหม่เลยนะครับ ก็คือวันนี้ก็คือมีสองเซิร์ฟเอ้ยวันนี้มีสองคลิปเลยนะเออนะครับผม เดี๋ยวนะ ผมขออนุญาต ดู crash ก่อนนะครับ ขออนุญาตดู crash ก่อนนะ เพราะว่า ผมไม่รู้ว่าสมัครตัวใหม่มาเนี่ยผม crash จะเข้าหรือเปล่านะ เพราะถ้า crash ไม่เข้าเนี่ยผมจะได้ไปเล่นตัวหลักนะครับ โอเคสำหรับเซิร์ฟดูไบนะครับ ก็จะแจกเป็น สองพัน ล้านเลนแล้วก็ สองพัน ล้าน cash นะครับ ก็ประมาณนี้นะ ก็อันนี้ อัปเกรดเซิร์ฟเวอร์เนี่ย อันนี้ไม่มี option นะ ไม่ต้องซื้อมาใส่ก็ได้นะจริงๆถ้าใครที่เวลแล้วเนี่ย ใครที่เวลแล้วจะมาซื้อพวกนี้ไม่ต้องมาซื้อก็ได้นะ มันไม่มี option นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ โอเค ส่วนตำนานนะครับผม ตำนานแจกนะครับ ตำนานก็แจกนะครับ เดี๋ยวพาไป จุดเริ่มต้นนั่นแหละนะครับผม เซิร์ฟนี้ค่อนข้างที่จะ ออฟค่อนข้างที่จะเวอร์นะครับ เซิร์ฟดูไบนะ ผมไม่ทราบว่า แอดมินเนี่ยคนเดียวกันหรือเปล่ากับที่ทำเอ่อดูไบ เซิร์ฟ ช่วงแรกๆ แล้วก็เปลี่ยนไปเป็นซีโร่ ใน ตอนที่เป็นคู่แข่งกับ เออเออนั่นแหละ ขอไม่พูดขอไม่พูดชื่อนะครับ แต่คือ ดูไบเมื่อก่อนเป็นเจ้าของเดียวกันกับเอ่อซีโร่นะครับผม ซึ่งเป็นเซิร์ฟที่ผมเนี่ยยกให้เป็นอันดับ หนึ่งต้นๆเลยเพราะว่า หนึ่งคือ เว็บ เว็บของซีโร่ บอกหมดนะครับว่า ตัวนี้ ไอเทมตัวนี้ drop ที่ตัวนี้ ไอเทมตัวนั้น drop ที่ตัวนั้นอะไรประมาณนี้นะครับผมก็คือ ไม่งงต่อการ ฟาร์มนะครับผมก็คือง่ายๆเลยนะครับ โอเค เราก็ได้มาครบเลยนะเออ นะ โอเคต่อไปก็ตำนานอยู่คานุนะครับ นี่นะตำนานก็จะแจกหมดเลยนะครับผมตำนานจะแจกหมดเลยนะเออ นะ ต่อไปก็นี้ก็จะเป็นแจกปลดความไวนะครับ ขออนุญาต เปลี่ยนรถสักครู่นะเอาชื่ออะไรก็ตั้งไปเถอะนะครับ แล้วก็มาอยู่หน้าเท้าใช่ไหม ใช่ไม่น่ากดเข้าเท้าเลยกู เซตนี้ผมไม่ค่อยชอบอ่ะ กาเบียนกันเนี่ย มันที่มันอยู่ที่มุมมองคนเออแต่ผมไม่ค่อยชอบ ผมเวลาผมซื้อเซตเนี่ยในเซิร์ฟเออเซิร์ฟหลักอ่ะ ผมจะซื้อท้ายของ กา F มาใส่นะครับ ท้าย F มาใส่นะเออ โอเคต่อไปก็ปลดความไวใช่ไหมนะครับผมนะ โอเค จะเริ่มปลดความไว อ่าโอเคเป็นสามร้อยเจ็ดสิบ ถามว่าเวลตัวไหนล่ะครับพี่เวลนะครับผมผมแนะนำนะครับก็คือใครที่อยากจะเลเวลคนเนี่ย ให้มาวิ่งตัวนี้นะครับผม Mission วี หนึ่ง นะครับส่วนใครที่อยากจะเลเวล เอ่อเวลรถนะครับก็คือตัว วี สอง นะครับ วี สอง เนี่ยผมไม่ทราบว่าได้ของหรือเปล่านะแต่ วี หนึ่ง เนี่ยได้ของนะครับ วี หนึ่ง เนี่ยจะได้เป็นพวก เอ่ออะไรนะเขาเรียกว่า สองจุดเก้า แล้วก็ควบคุมหนึ่งร้อยแปดสิบห้าแล้วก็ท่อหนึ่งร้อยแปดสิบห้านะครับ จะอยู่ตัว วี หนึ่ง หมดเลยนะครับ นะประมาณนี้นะครับผม เซิร์ฟเวอร์อันนี้ประมาณนี้นะครับผมค่อนข้างที่จะฟาร์มง่ายๆนะครับเวล เวลค่อนข้างที่จะแอบนานนะครับเพราะว่า ทีมงานเขาไม่มีโบ โบแดงโบเขียวให้นะไม่รู้ทำไมเหมือนกันว่าทำไมเขาไม่เพิ่มเข้ามาให้ นะครับสำหรับ เซิร์ฟดูไบก็จะประมาณนี้นะครับผมอ้อเดี๋ยวผมพาไปดูแล้วกันนะครับว่า เอ่อ ใน shop ใน town มีอะไรมั่งนะครับโอเคนะมา ก็ เข้าไปใน shop เหมือนเดิมนะครับของสินค้าเบตเตอร์เลตก็หน้าตาเหมือนเหมือนเดิมนะครับ ยู ไอ ก็เหมือนเดิมทุกเซิร์ฟนะครับ ก็จะประมาณนี้นะ จะมีกล่องสุ่ม ไม่ใช่กล่องสุ่มมีกล่องเอ่อสุ่มรีออฟนะเออแล้วก็เป็นพวก กาชานะครับผมก็จะสุ่มกันมีนะมีตั้งแต่สุ่มชิป ห้าสิบ เอ็ม นะครับผมรถฮาเดสนะครับรถโอดินรถสปาร์ตานะครับรถโซนิกนะครับรถทันเดอร์ นะครับอันนี้รถอะไรไม่รู้ โพไซดอนนะครับแล้วก็แอสซินแล้วก็ลายโคโนโมนะครับผมส่วนช่องเก็บของก็เหมือนเดิมนะครับ วี ไอ พี ก็เป็นถาวรนะราคาก็แอบสูงอยู่นะครับผม Emblem นะครับก็ตามนี้นะครับมี Emblem นะมีสัญลักษณ์นะครับผมเซิร์ฟเวอร์ก็แนะนำว่าไม่ต้องซื้อนะเพราะไม่มีผลอะไรนีออนนะครับผมแคปซูลนะครับ ใบอัปเกรดก็จะประมาณนี้นะครับอันนี้สามารถเจาะได้นะเออ ส่วน สินค้าพวกนี้คือนีออนก็จะมีแต่นีออนเลยนะครับ ไม่มีเซตนะ เออ นะ ไม่มีเซตนะ มีเซตเดียวก็คือเซตอันนี้แหละที่ ให้มาโดยที่ไม่มีพอใจนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไป เอ่อ ยังไงดีอะ ผมไม่อยากโอนเงินตัวนี้เข้าตัวนั้นเลยอะเพราะว่ากลัวการกลัวกลัวเป็นแบบปั๊มเงินอะไรประมาณเนี้ย แต่ ซี วี ที ไม่น่าเป็นอะไรหรอกมั้งแต่ไม่เป็นไรช่างมัน นะขออนุญาตทำการตัดเพื่อเข้าไปตัว ไอ ดี หลักนะครับ เกือบกดหยุดอัดบันทึก นะครับ นี่ก็คือ ไอ ดี หลักของผมนะ เออ นะครับผม นี่ก็คือตัว ไอ ดี หลักของผมนะ ก็เป็น Emma Light สองพันสี่สาม นะครับผม เพนซิโอสีชมพูนะครับ ก็เห็นแม็กแต่งแบบลายน่ารักน่ารักใช่ไหม เราก็เอาเราก็เอากับ เขามั่งนะครับ แต่งตามสตรีมเมอร์ แล้วก็สตรีมเมอร์ แล้วก็ต้องแต่งเหมือนกันนะครับ แบบว่าเน้นแบบเน้นน่ารักน่ารักนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม แต่ตัวเนี้ยพิเศษตรงที่ว่า ผมมีเครื่อง ร้อย ร้อยเก้าสิบนะครับ หรือว่า สองจุดเก้า นะ ออฟก็ประมาณนี้นะครับ คุมก็ประมาณนี้นะ คุมพวกเนี้ยคือแม็กให้มานะครับผม ผมไม่ได้วิ่งฟาร์มนะ เออ แต่ท่อเนี่ยผมวิ่งฟาร์มมานะ ออฟบวกสิบสี่ครับ ทุกคนเห็นไหม ออฟบวกสิบสี่ครับ ทุกคนจะไม่เห็น ทุกคนจะไม่เห็น ขออนุญาตนะครับ สักครู่นะ ขออนุญาตนะ ทุกคนจะไม่เห็น กันนะครับ ทุกคนเห็นไหม ออฟบวกสิบสี่รถผมนะครับ ก็คือ เลส เลสเนี่ยแปดร้อยแปดสิบเลยนะ อันนี้ผมไม่ได้รีนะ ผม เอ่อ ถามว่ารีไหม มี มีจังหวะรีช่วงที่ว่าตีไม่ขึ้นบวกสิบสามนะครับผม พอตีขึ้นบวกสิบสามแล้วตีทีนึงขึ้นบวกสิบสี่นะครับ ออฟก็จะประมาณนี้นะครับผม กว่าจะตีบวกสิบสี่ได้นะครับ ก็แม็กอย่างที่บอกไปนะ เออ เลสอย่างที่บอกไปนะว่าแปดร้อยแปดสิบนะครับ แม็ก แปดร้อยเก้าสิบสามนะครับ บูทโอเวอร์เนี่ยยี่สิบนะครับ torque เนี่ยสองแปดเก้านะ torque ยังแบบ torque น้อยนะ ถ้า torque สักสามร้อยเนี่ยคือเออคือแบบ มากๆเลยนะครับ แล้วก็เป็นที่ boost power เนี่ยที่อยู่ที่ สี่สิบเจ็ด นะครับ แล้วก็ Max เอส พี เนี่ยอยู่ที่ สองสองสี่ นะครับผมก็ ประมาณนี้นะ เออ ขออนุญาตทำการ ปรับหน้าจอ เมื่อกี้ปรับยังไงนั่นนะ โอ้ย ไม่นานเลยฉัน โอเค กลับมาสไตล์เดิมนะครับ ออฟก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนเมื่อคืนเนี่ยผมได้ทำการทะลึ่งไปตีบวก สิบห้า อี เอส แต่แตกนะครับ อี เอส แตกนะครับ ผมบอกไว้ก่อน อี เอส แตกเหลือ สิบสาม นะครับ ก็ แม็กผมลดจาก เก้าร้อย เหลือ แปดร้อย เลยนะครับ เอส พี จาก สี่ร้อย เหลือ สามร้อย นะครับ ลดคือแบบลดเลยนะครับผม นะ โอเค มาดูกันว่า แอด ทางทีมงานได้เพิ่มชุด เซตตำนานเข้ามาหรือยังนะ เพราะเมื่อคืนเนี่ยมีแค่เซตเอ่อ ฮอรัสก็ยังเป็นฮอรัสเหมือนเดิมนะครับ นะ เออยังไม่เพิ่มเข้ามานะ ไหนบอกว่าจะเพิ่มเข้ามาแต่ก็ไม่เพิ่มเข้ามา เอ๊ะ เอ๊ะ ยังไงนะ เอ๊ะ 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 อืม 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 แปลกใจ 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 นะ แต่ถ้าใครอยากจะเล่น ตำนานคันอื่นก็ลอง เปิดให้หมดทุกคัน แล้วก็ลองหาเซตแต่งดูนะครับ ส่วนผมเนี่ยก็เล่น เพนซิโอ นะครับ เพราะว่า ผมมีความรู้สึกว่า เพนซิโอ เนี่ย รถมันพุ่งนะครับผม รถมันพุ่งนะ เออ ผมมีความรู้สึกว่า เพนซิโอ เนี่ย รถมันพุ่งแล้วมันเบานะ โอเค เดี๋ยวเราจะทำการไปวิ่ง อาร์ เอฟ สักหนึ่งรอบนะครับ เพื่อเราจะไปเอา torque นะ เพราะเมื่อคืนวิ่งแล้ววิ่งไม่จบนะครับ เมาขี้ตาก่อนนะ ก็เลยนอนนะครับ โอเค ผมก็วิ่งสาม สามเก้าสามนะครับ แม็กทำทะลุ แปดร้อย นะครับผมเมื่อคืนนี้ นี่นะครับ บัฟ torque ยี่สิบหก นะครับ อยู่ดีๆแม่งแบบ วัด ถ้าวิ่งหมดเนี่ยผมว่ามีแววแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ เออ คือแบบแรงอ่ะ คือแรงเลยอ่ะ วิ่ง อาร์ เอฟ เซิร์ฟเนี่ย แต่ต้องดูด้วยว่า มันจะบั๊กหรือไม่บั๊กนะ เออ ก็เอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับเซิร์ฟดูไบกับเซิร์ฟพรามที่ผมรีวิวนะ ในความคิดเห็นส่วนตัวผมนะ นะครับ อาจจะไม่ได้พูด พาดพิงหรือว่า เอ่อ ออกแนวแบบ ไป เปรียบเทียบกับเซิร์ฟเวอร์นู้นเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับ ไม่ซึ่ง ผมก็ ไม่ได้จะพาดพิง นะครับ ผมว่ามันเหมือนกับให้อารมณ์เหมือนเซิร์ฟไหน คืออันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับ คือผม มาเล่นก็มาเล่นนะครับ อ่ะ ที่แปลกไปก็คือท้องฟ้าเซิร์ฟนี้สวยครับ เอาจริงท้องฟ้าเซิร์ฟนี้สวยครับ เป็นสีแบบสีบานเย็นสีม่วงๆนะ ผมชอบมากๆเลยนะ นะ ก็ โอ้ยรถไม่โหลด <coughs> ก็ประมาณนี้ดีกว่านะครับผม ใครที่อยากจะเข้ามาเล่นผมจะแปะลิงก์ Discord ไว้ให้นะครับผม สมัครได้ที่หน้า ล็อกอินเกมได้เลยนะครับ ไม่ต้องยืนยัน ไม่ต้องไปส่ง เอ่อ อะไรนะ ไม่ต้องไป ไม่ต้องไปแจ้ง ไอ ดี เพื่อรับ class นะครับ ก็สมัครปุ๊บได้ปั๊บเลยนะครับ class ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับเซิร์ฟดูไบ แล้วก็เซิร์ฟก่อนหน้านี้ก็จะเป็นเซิร์ฟ พามนะครับ อาจจะอัพคลิปพร้อมกันนะครับผมก็ดูด้วยว่า เซิร์ฟไหนขึ้นก่อนนะครับ ช่วงนี้ก็ จะพยายาม ขึ้น feed ให้มากที่สุดนะ เพราะช่วงนี้รู้สึกว่า feed น้อยลงนะครับ เป็นปัญหาตรงที่ว่า กูไม่ลงคลิปเลยนะฮะ ผมเนี่ยไม่ลงคลิปเลยนะครับผม โอเค ก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดปุ่มสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม ก็ เป้าหมายเนี่ยไม่คาดหวังไว้แล้วนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ยัง คอยติดตามอยู่นะครับ ถึงจะน้อยคนแต่ก็ขอบคุณนะครับ โอเค ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ ฝากไว้ด้วยนะ ทั้งสองเซิร์ฟก็คือเซิร์ฟพรามแล้วก็เซิร์ฟ ดูไบนะครับผม อีกเซิร์ฟหนึ่งนะครับ เราจะรอเล่นกับ Mac ซึ่งผมไม่อัดคลิปแน่นอน เราจะรอเล่นกับ Mac นะครับ ก็คือเซิร์ฟอะไรนะ แลนด์มาร์คนะครับผม โอเค ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย